มาไกกินน้ำของพ่อท่านค่ะ แล้วมีแต่คนนั่นหิวหลายแล้วก็เอาไปเบิร์เลยค่ะน้องหญิงว่าได้กินน้ำเขาค่ะกินแต่กาแฟ
ครับ เออ กินกาแฟวันนี้รับบทเป็น
น้องหญิงค่ะ
รอติดตามน้องหญิงในค่ำคืนนี้นะครับอาท่านต่อไปครับ
ค่ะ เอาคือจบไป
เอาอีกอยู่ปะ
พอแล้วปวดประสาทแล้วเสียงมาตลอดนะ
สวัสดีค่ะคุณจูนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
ครูจูนี่วันนี้รับบทเป็นผอใช่ไหมครับ
ค่ะ โอ้ยโอ้ยตอนหนูเดินออกมามีแต่คนบอกว่าเอ้าเข้ามางานกับเสียงผู้จูนบอกว่าซะ
เป็นไงบ้างครับ อี พี นี้
อี พี นี้ดีมากค่ะ
รับรับบทเป็นใครครับ
แบบ มัน หนูรับบทเป็นเจ้าสาวอันใจสุดมุยุ่มมายานี่มันเป็นชุดเจ้าสาวชนเผ่า
อุ้ย ชนเผ่า
ใช่ค่ะ
สมัยนั้น
สมัยนั้น
ยุคนั้น
ยุคนั้นสวยสุดแล้วตอนนั้น
วันนี้ วันนี้อยากจะบอก เอฟ ซี นะครับทางบ้าน
โอ้ย
อยากจะบอกว่าอะไรกับพี่น้องทางบ้านที่กำลังรับชมทั่วโลกตอนนี้อยู่ครับ
กล้องไหนคะ
แล้วแต่จะมองครับ
เอากล้องนี้
เพราะกล้องเราเป็นร้อยตัววันนี้
หนูอยากบอกว่าใครไม่ซื้อบัตรวันนี้เสียดายเลยนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นหนูว่ามักผู้สาวเฒ่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยบอกไม่ได้
spoil ไม่ได้นะนี่
เอ้าบอกไม่ได้เลยค่ะเนี่ย
อ่ะ spoil เป็นท่าทางหนึ่งท่าว่า two three
บอกเลยเหมือนกับมะพร้าวยิ่งแก่มันก็ยิ่งมันนะน้อง
โอเคท่านี้ดีมากครับโอเคอ้าวต่อไปครับ
สวัสดีค่ะน้องสแตมโตเกียวมิวสิคค่ะ
นี่
สวย
สีมะเขือเนี่ยเขาว่าซุปมาได้หยอกอย่างอยู่
เอาเตี๋ยว่าไม่สีย่องเนาะแต่ว่า
มือนี่คือได้ยินข่าวว่าเบิกเงินเป็นแสนเอาไปเฮ็ดอย่างคือว่าปิดนี่แม่เป็นเป็นแปดแสนเก้าแสนเป็นล้านไปแล้วสีเบิกไปเฮ็ดอย่างอีก
ก็ย้อนว่าอันปิดหนีนั่นแหละค่ะมันเลยบ่มีเงินเลย
มันเลยเบิร์ดคักบ่
มันเบิดคักนะหน้าตอนนี้
คิดว่าเงินที่เบิกไปเดือนหนึ่งจะคืนไหมครับ
สองเดือนซ่าค่ะ
ไม่ได้ครับคุณดอกเบี้ยมันขึ้นสูงเขาต้องเอาเงินไปหมุนจ่ายของนักร้องคนอื่นด้วยคุณจะมาเอาเงินเป็นแสนไปยืมแค่สามสี่เดือนแล้วไม่ได้เดือนเดียว
โอเคค่ะ
โอเครับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นน้องตาลค่ะน้องตาลตาล
น้องตาตาล
ใช่ค่ะ
เคียวไหมครับในบทนี้
ก็
เออเออ
นิดนึงค่ะ
แต่ว่าเพลงเธอรอบนี้ก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าฉันยุ่มขี้ยุ่มเยี่ยวกับเธออยู่เพลงเปิดนี่
คือจังเพิ่นนั่นคือจังน้องลีโอว่าแหละค่ะคู่บีกีเพิ่นนั่นเครียดให้หนูกับลีโอคือใดบ่ แต่เขามาตั้งแต่ อี พี สามจนว่าตอนนี้ อี พี สามสิบแปดยากทุกเพลงค่ะ
เขาเรียกว่าครูเขาเห็นคุณภาพในตัวเธอ
เออ
ว่าเธอทำได้ ถ้าเขามอบให้คนอื่นบางคนมันร้องไม่ได้เธอร้องได้เขาเลยให้เธอร้องเพราะฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
อี พีหน้ายากกว่านี้จ้ะ
เอาโอ้ยเนาะ
กับน้องสแตมในบทบาท
น้องตันตันค่ะ
น้องตันตานะฮะมา
สวัสดีครับ น้องซีแกมโตเกียวมิวสิคครับ
เฮ้ยอยากจะบอกว่าวันนี้เอาจริงๆนะตอนดูเขาซ้อมน้ำตาไหลมากคือบทบาทรอบนี้ซีแกมสามารถอย่าผ่าหัวที่หลังคือเอาไห่ทีไห่ที่ลูกมันคือลิงแท้ก็คือน้องซีแกมรอบนี้เป็นฉากที่บอยจะ spoil ได้เลยว่าเป็นฉากที่เรียกน้ำตาสำหรับในเรื่องนี้คือเขาจะเป็นซีนที่ค่อนข้างเศร้าแต่เศร้าในแบบไหนต้องรอติดตามอันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
วันนี้ถ้าหนูอยากขายบัตรเป็นท่าทางหนูจะขายท่าไหนลูก
ขายเป็นท่ามนุษย์นี่แหละ ซื้อบัตรด้วยนะคะ
โอ้โหหากินมากหาหากินง่ายมากนะฮะถ่ายขายท่ามนุษย์ท่าอื่นไม่ได้หรอ
นะท่าโบก
อาโบกอันหนึ่งสองสาม
ซื้อบัตรด้วยนะคะ
มันคือสู้ขายของเราไปวันไทยเถอะอ่ะท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิคค่ะ
นี่สังเกตได้เลยว่า costume ของเขาจะมีกล้องส่องทางไกล
ค่ะ ใช่ค่ะ
รอบนี้เป็นใครยังไงบ้างครับ
รอบนี้ก็รับบทเป็นนายพรานนะคะ
นายพราน
นายพรานค่ะ
สังเกตว่าวันนี้เมื่อวานบอสทักเรื่องเล็บไปวันนี้เขามีเล็บตรงกลางนิ้วละสองนิ้วแล้วขอดูเล็บหนึ่งครั้งครับคุณอันนี้เล็บมันถอดได้หรือเปล่าครับ
เอ่อสามารถถอดได้แล้วก็ใส่ได้ด้วยนะคะ
คุณใส่มาเพื่อ
อ่า
ป้องกันบอสถามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่พอดีบอส
มันอย่าอย่าขยับนิ้วอย่าขยับนิ้วมันรู้สึกน่ากลัว
อ๋อ พอดีบอสบอสตาดีเห็นอีกแล้วไม่เข้าใจเลยจะไปต้องสังเกตแต่นิ้วกลาง
อ๋อ ไม่รู้สิมันสะดุดตาเพราะนิ้วเล็บกลางเธอหายตลอดฉันก็เลยงงเธอเป็นคนที่แบบว่าแปลกประหลาดอยู่นะ
อ๋อมัน แต่ใช่มันเป็นจริงๆมันเป็นคอลเลกชันของหนูเองใช่คอลเลกชันของหนูเอง
คอลเลกชัน รอบนี้น่าติดตามไหมครับคุณเจนี่
โอ้พูดถึงว่าแบบเยอะ เยอะค่ะน่าติดตามเยอะนะคะน่าติดตามเยอะก็
โอเค รอบนี้เป็น
รอบนี้รับบทเป็นบังออนค่ะ
บางออนรอติดตามบางออนด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะรอติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลค่ะรับบทเป็นม่วนจอยนะคะ
โอ้เมื่อวานนี้ได้ได้ได้มีโอกาสดูน้องน้ำตาลซ้อมครูค่อนข้างเขียนบทออกมาค่อนข้างเหมือนน้องน้ำตาลเลยทุกบัตรบัตรย่างเบาบัตรย่างก้าวบัตรย่างเดินคือคักซะ
เป็นคนดี
เอาวันนี้อยากขายบทบาทให้พี่น้องซื้อบัตรทำยังไงหนึ่ง action
อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ
อันนี้ไม่ใช่บทค่ะอันนี้คือมึงจริงๆกูบอกเลยชีวิตจริงอ่ะ
อ๋อก็เป็นจังสี่เนาะ ชีวิตจริงน่ารักค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะครับในเรื่อง
ม่วนจอยค่ะ
ม่วนจอยนะครับติดตามน้องม่วนจอยด้วยเขาก็หลายในศิลปินขึ้นอันเบิร์ด
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสกายโตเกียวมิวสิครับ
นี่สกายโตเกียวมิวสิครอบนี้
ครับ
เป็นการทำงานครั้งแรกของคุณเลยบนเวทีโตเกียวกลุ่มปิดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
รู้มีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้แต่งตัวเต็มยศละ
อ๋อตอนนี้ก็รู้สึกหิวข้าวก็กินไม่ทันเหมือนกันนะ
เหรอเอาแต่บ้านฮักคุณเอาพิซซ่ามานะรถคันบักใหญ่เป็นร้อยๆถาดเลยนะ
เป็นคนกินได้น้อยแล้วก็หิวบ่อยครับผม
อ๋อวันนี้อยากขอบคุณ เอฟ ซี ไหมที่แบบเอา food support มาให้พวกเราได้กินอิ่มกันทั้ง
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณไปทั้งแม่แม่บ้านฮักของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสผมได้ตัวกินกับพี่เขาด้วย
บริษัทเลย ครับ เพราะว่าพิซซ่า
พิซซ่าหมด
โอเคครับรอบนี้เป็นใครนะครับ
เป็นลูกพ่อผู้ใหญ่สุพรรณครับ
โอเค
เป็นเจ้าบ่าวพ่อ
โอเค
กับกันในเมียเถ่ากัน
ผ่านไปได้เลยครับช่วงนี้อย่าเพิ่งพูดอะไรเนาะหวัดจะไปหมด
สวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับ
ชอปเปอร์โตเกียวมิวสิค
ครับผม
เฮ้ยคุณมีตราอะไรบนหัวเหมือนคุณจะเป็นราชการเป็นอะไรสักอย่างใช่ปะ
เป็นอะไรเป็นอะไรก็ต้องไปรอลุ้นในเรื่องครับผม
ใช่ไหมแต่มีดาวบนหัวต้องลุ้นแน่เลย
ใช่ ใช่แต่ที่สำคัญคือ
อ้าว
เอาคนต่อไปเลยครับผม
โอเค
สวัสดีครับผมเหมือนโตเกียวมิวสิคครับเป็นเด็กวัดครับผมครับ
เด็กวัดแต่ว่าคุณเหมือนมีชุดคล้ายกันกับคุณน้ำอุ่นนะฮะ
เอ่อเป็นช่างแอร์คู่ครับรับรับงานคู่ครับผม
อย่าบอกนะว่า
อ่าอ่าอ่าครับครับครับ
โอเค รอติดตามในกลุ่มนะครับชุดคู่แสดงว่าต้องมีอะไรที่เป็นคู่คู่เจ้าป่าเออมา
สวัสดีครับผมน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิคครับ
นี่พระเอกของเราในเรื่องบทเธอหนักกว่าทุกคนใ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 นสัปดาห์นี้
ครับผม
คิดว่าตัวเองจะทำให้ออกมาได้ดีที่สุดไหมครับเพราะว่าบทก็ยากเนื้อก็เยอะคำพูดก็เยอะต้องใช้อารมณ์ในการสื่อสารด้วย
จริงๆ อี พี นี้ก็ขอบคุณพี่วิกกี้ด้วยนะครับผมที่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับได้เป็นพระเอกกับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องไห้สิไม่ได้เล่นเลย
บทบาท ยังยังครับผมมันเก็บไปอันไปก่อนท้ายเรื่องอยากจะบอกว่าท้ายเรื่องคือพีคมากครับผม
อ่า ครับ
ต้องซื้อบัตรจองตัวนะครับผมใครอยากรู้ว่าท้ายเรื่องจะเป็นยังไงนะครับผมกับปอบแลนด์ครับ
เออ ปอบแล้วพระเอก
สวัสดีครับแม็กซ์รันโตเกียวมิวสิคครับ
คุณแม็กซ์สราน
ครับผม
วันนี้คุณสรวนไหมฮะ
นิดหน่อยครับ
เอาวันนี้คุณไม่มีคำคมอะไรเหรอพระธาตุขามแก่นเหรอวันนี้
อ๋อ <laughs> ทุกคนลองฟังสิ
อันนี้เอาเอาใหม่ใหม่นะหนึ่งสองสามอ่ะคุณแม็กซ์สราน
ทุกทุกคนครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า <laughs> พี่ตาโคตรง่ายเนี่ยหนึ่งสองสามทุกทุกคนเคยสงสัยไหมครับ
ว่า
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สอง
สองบวกสองเท่ากับ
สี่
เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ รอบนี้คุณเป็นใครในเรื่องครับคุณแม็กซ์สรัน
รับบทเป็นอนุครับเอ่อเป็นลูกน้องของสุพัฒน์ครับ เป็นนายสุพัฒน์ครับ
โอเค
ครับผม
รอติดตามนะครับ
สวัสดีครับน้องบอลโตเกียวมิวสิคครับ
น้องบอล
ครับผม
เฮ้ยวันนี้หล่อนะเว้ยชุดสีส้มสีแดงสีอะไรไม่รู้นะทำขายหมด
ขอบคุณครับ
เออ รอบนี้เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับผมเป็นครั้งแรกที่ได้รับบทบาทนี้ครับผมแบบต้องแสดงแบบบทบาทใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อน
โอเค รอติดตามครับ
สวัสดีครับผมผู้กีตาร์โตเกียวมิวสิคครับ
เออคู่กีตาร์รับบทเอียงครับ
วันนี้รับบทเป็นทัดเทพครับแต่ว่าก็เป็นอาร์ตทัดเทพด้วยครับ
อืม ครับ
อันนี้เป็นกีตาร์ทัดเทพ
โอ้แต่ว่าเห็นคุณกีตาร์เล่นกับน้ำตาลเข้ากันดีมากนะครับตลกมาก
ครับก็
สนุกมากฉากของน้ำตาลกับกีตาร์ต้องรอติดตาม
จริงครับ
มีความรู้สึกว่ามันสนุกฉากนี้เพราะว่าเมื่อคืนได้นั่งดูกับตาเลย
ใช่ครับเป็น เป็นครั้งแรกที่ที่ได้รับบทที่ต้องเป็นเป็นพ่อและมีลูกเป็นน้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็ต้องมีเมียเป็นเจนนี่อะครับ
เออซึ่งจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วก็คือยังไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับผม
เออขอบคุณครับพูดต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับน้องเอฟโตเกียวมิวสิคครับ
น้องเวฟรับบทเป็นอะไรลูก
เอ่อเป็นแว่นครับ
น้องแว่น
ใช่ครับผม
รอติดตามกับน้องแว่นเนาะ
ใช่ครับเราติดตามกับน้องแว่นได้เลยครับ
ครับผมครับแกที่บอกพวกนี้
สวัสดีครับโตเกียวมิวสิคครับผม รับบทเป็นเจมส์ครับผมคนหมู่บ้านครับผม
อ่ารับบทเป็นเจมส์นะครับรอติดตามพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องจิ้มหมอลงเด้อพี่น้องเด้อมองเก้ามองเดิมมารับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วรับชมนะครับกลุ่มปิดของพวกเราทำการซ้อมกันอย่างแบบว่าเข้มงวดอย่างแบบบักข้างบักแน่เพื่อผล